สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอนสนอ้อแล้วค่ะ อ้อแล้วเริ่มปลือปลอแล้วค่ะ หากเห็นก่อนนี้ก่อนแรกค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยังมีอ้อหลายไปเลยค่ะ เริ่มอ้อแล้วค่ะ ก่อแรกที่เห็นค่ะ งามขนาดค่ะ แต่นี่เห็ดพีเบอร์ค่ะ กินไม่ได้ ขอนสนยังมีอ้อค่ะ เห็นอยู่ก่อนนึงค่ะ นิดเดียว แต่ทั่วไปยังไม่เห็นเลยค่ะ มีอยู่ก่อเดียวก็เลยไม่ได้เก็บพ่อแม่พี่น้อง ทั่วไปยังไม่เห็นเลยค่ะ ฝนตกพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เห็ดเลยอันนี้ คล้ายๆเห็ดโปะบ้านเฮาเลยค่ะ แต่นี่มีอยู่จักเก็บไม่ได้ค่ะ อันนี้ยางเลาะเบิ่งซะก่อน จักเห็ดเลยพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งนะ มีหูจักก็ไม่ได้เก็บค่ะ หูจักแต่ฮาลิมาดกับเห็ดเผิ้งแล้วก็เห็ดแครอท <laughs> ส่วนอย่างอื่นก็หูจักอยู่แต่ว่าแถวนี้มันไม่ได้เพเลยค่ะ จักเห็ดเพอนี่เพอเวอร์อยู่ ฝนตกคู่มื้อเลยค่ะ แต่มื้อนี้เซาตกก็เลยได้ย่างค่ะ ประกอบกับว่าหยุด นี่เห็ดตะปูค่ะ ตะปูน้อย สรุปก็คือฮาลิมัด ทั่วไปจะไม่ออกค่ะ ไม่เห็นเลยค่ะ โอเค แต่ย่างเลาะส่ำนี้ค่ะ ฮกหลายพร้อม ป่าฮกขนาดค่ะ เสียดายเห็นอยู่จุ่มเดียวไม่ได้เก็บค่ะ เก็บก็มีพอแกงนะ ขมอ้อ <laughs> ขมว่าซั่น <laughs> เมื่อ เห็นแต่จุ่มนั่นละ ที่ถ่ายเมื่อกี้อยู่เทิงนะ เห็นซะนี้ก็ดีเจอแล้ว เอาอยู่นี่เนาะ มีแม่นเทิง หนทางก็สั้นๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง คือไม่ได้ไปไกลนะคะ อยู่แต่แถวๆ บ้านนี่แหละ มันก็แถวนี้มันไม่ค่อยมีเห็ดดอก แต่ว่าฮาลิมาดนะมีอยู่ แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ออก มีแต่กอนี้แหละค่ะ อ๋อ ข้างในก็มีอีก แสดงว่าเริ่มออกแล้วพ่อแม่พี่น้อง คันหาอีหลีนะก็ละได้อยู่ค่ะ ก็ละได้พอแกงอยู่ นะ ดอกข้างในนะก็ฮาลิมาดคือกัน ดอกบักเหลือเลย ดอกบักใหญ่เลย โอ้ย ว้าวก็ <laughs> ซ้ำไปซ้ำมาด้วยนะ จักเห็ดเผลอพ่อแม่พี่น้อง งามขนาดค่ะ กำลังออกปะลูปะหลอเลย แต่มีฮู้จักค่ะ โอ้ หลายขนาดค่ะ ข้างในก็หลายหลาย แต่อันนี้มีฮู้จักค่ะ แต่คมสุเมียจะ